โอ้ยทุกคนคือผมหิวมากเลยครับตั้งแต่เช้าแล้วยังไม่ได้กินอะไรเลยอยากกินเบอร์รี่ที่อยู่บนต้นไม้จัง โอ้ยแต่เอื้อมเท่าไหร่ก็เอื้อมไม่ถึงว่าแต่ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนกันล่ะครับ โอ้ยผมเดินหลงป่ามาสามวันสามคืนแล้วครับ ไม่เจอใครเลยทุกคนคิดว่าผมควรทำยังไงดีโอ้ตรงนี้ดูเหมือนจะเป็น หอคอยอะไรบางอย่าง ลองขึ้นไปสำรวจข้างบนกันดีกว่านะครับ ตรงนี้มีสวิตช์อะไรบางอย่าง ผมไม่แน่ใจว่ามันคือสวิตช์อะไรอ่ะ โอ้ยหิวข้าวหิวข้าวโหทุกคนตรงด้านนั้นผมเห็นอะไรบางอย่างครับ ตรงนั้นเหมือนจะมีกล่องอะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้นเลยครับ เห็นไหมครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเดินไปสำรวจกล่องตรงนั้นกันนะครับคุณผู้ชม ระหว่างนี้ทุกคนก็ช่วยผมหาด้วยนะครับเผื่อจะมีขนมปงขนมปังตกอยู่ผมจะได้เอามากินรองท้องก่อนเออหิวจัง เจอแล้วครับแต่เดี๋ยวก่อนทำไมอยู่ดีๆมันมืดแบบนี้ล่ะครับ ในกล่องไม่มีอาหารครับมีแต่กุญแจ แล้วกุญแจดอกนี้เอาไว้ทำอะไรอะ โอเคครับคุณผู้ชมผมคิดว่าเราต้องเดินกลับไปที่เออหอคอยอะไรสักอย่างนี้ก่อนนะครับ ในความมืดมิด ผมสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง <gasps> นั่นมันอะไรอะ โอ้โอ้ น่ากลัวมากเลยครับคุณผู้ชมเอ้ยนี่มันผีใช่ไหมผีแน่ๆเลย ช่วยอะไร มามามาผมไม่ช่วยใครทั้งนั้นอย่าเข้ามานะคะช่วยด้วย เมื่อคืนเป็นค่ำคืนที่ผมฝันร้ายมากเลยครับคุณผู้ชมผมตัดสินใจว่าผมจะไม่เดินเร่ร่อนในป่าอีกต่อไป ผมจึงต้องหาที่พำนักพักพิงและผมก็มาเจอบ้านที่อยู่ในป่าครับ แต่ผมเดินไปเดินมาในบ้านผมไม่เจอเตียงเลย ผมไม่แน่ใจว่าบ้านหลังนี้คือบ้านอะไร มันเหมือนมีอุโมงค์ทางเข้า แล้วมันก็มืดตึ๊บ โชคดีที่ผมมีไฟฉายแต่ไฟฉายถ่านหมด ลองเดินดูสำรวจบริเวณนี้ ก็พบว่ามันมีทางออกอยู่ตรงด้านนู้น ลองเดินไปสุดทางแล้วกันนะครับ มาดูกันว่าผมจะเจอกับอะไร โอ้คุณผู้ชมครับ มันเหมือนเป็นทางออกมันจะพาไปเจอทางลับอะไรหรือเปล่า มาดูพร้อมกันเลยครับคุณผู้ชม เอา เอ๊ะ ผมเออผมอยู่ที่ไหนล่ะครับ แย่แล้วครับคุณผู้ชมมันมืดแล้ว สวยแล้วสวยแล้ว เฮ้ย โอ้โหทุกคน คือในแมปนี้ของเกม Mini World Creator คือบอกตรงนี้เลยนะคะว่า พี่อะลุ้นระทึกมากๆเลยนะคะเพราะว่าไฟมันดับดับติดติดๆแล้วไฟฉายที่พี่ได้มาคือพี่ใช้ถั่วซื้ออ้าย อ้ายผีหลอกสวยแล้วสวยแล้วจังหวะนี้ต้องวิ่ง โอ้ย อย่าหยุดอย่าหยุดต้องวิ่งหนีทุกคนเฮ้ยเหมือนเจอเครื่องอะไรอะ เครื่องปั๊มไฟเหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถ้าเกิดว่าเราหลบตรงนี้แล้วผีมันจะมาได้ไหมอะเดี๋ยวเราลองดูนะคะว่ามันจะทะลุเข้ามาได้หรือเปล่าดูเหมือนมันจะเข้ามาไม่ได้นะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันฉลาดเหรอเดี๋ยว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 โอ้ยผีฉลาดช่วยแล้วช่วยแล้ว โอ้ยเสียงร้องของมันน่ากลัวมากเลยทุกคนพี่ไม่รู้มันคือตัวอะไร วิ่งก่อนวิ่งก่อนโอเคเรามาหยุดที่เนิน ตรงนี้ไม่น่าจะมีตัวอะไรโผล่มาอ้ายผีแมวโอ้ยการ์ตูนแคทมาได้ยังไงครับ แย่แล้วไดโนเนี่ยต้องรีบวิ่งไปหาที่หลบ แล้วจะหลบตรงไหน เฮ้ยนั่นไงนั่นไงรถโรงเรียนขึ้นไปเลยไม่มีทางอะขนาดบ้านมันยังเข้าได้เลยรถโรงเรียนมันก็ขึ้นตามได้งั้นวิ่งต่อไปเร็ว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  โอ้ยโอเคครับกลับมาที่บ้านหลังเดิมเพิ่มเติมคือผมจะขึ้นไปบนหลังคาแทน ผมคิดว่ามันเข้าประตูบ้านได้นะครับประตูบ้านเราเปิดแต่ว่ามันปิดไม่ได้ โอเคครับตอนนี้ผมก็ขึ้นมาอยู่บนหลังคาแล้วครับคุณผู้ชม มันเป็นอะไรที่แบบว่าโดดเดี่ยวและเดียวดายมากๆเลย เออจังหวะนี้ผมอยากจะอยู่กับแม่ โอเคทุกคนพี่ตัดสินใจแล้วพี่จะต้องทำการสู้กับผี มา มาดูกันว่าพี่ซีจะรอดหรือเปล่านะคะ เราทำการซื้อกระบองอันนี้มาเลย ไหนดูดิผีหน้าไหนมันจะเข้ามารังแกเราเราจะจัดการมันเราจะสู้แล้วเราจะไม่หนีแล้วทุกคนโอ้โหมันมีเยอะมากอะอะไรอะ พิกกี้มาไงอะโอ้ยมันตีได้แค่ครั้งเดียวโอ้ยแล้วมันมากันอย่างเยอะเลยทำยังไงดีครับวิ่งดิไดโนรออะไรเรา วิ่ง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 โอ้ยมากันเพียบเลยโอเคทุกคนเราต้องรีบหาที่แอบก่อน ดูเหมือนตรงนั้นจะมีอีกตัวหนึ่งอ้าย โอเคเราต้องรีบหาที่แอบก่อนแล้วมันที่ไหนอะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะโอ้ยท่องไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกไดโน บ้านหลังนี้ไม่ปลอดภัยมันมีบ้านหลังอื่นอีกหรือเปล่า ไม่รู้อะลองเดินไปหาก่อนดิ ลองข้ามไปอีกทางหนึ่งแล้วกัน โอ้โหมากันเพียบเลยครับคุณผู้ชมมากันเป็นหมู่คณะเราต้องรีบเผ่นเดี๋ยวนี้ โอเคไดโนฉันว่านายลงไปข้างล่างดีกว่านะแล้วจากนั้นนายก็เลี้ยวขวาไปเลยเออทางไหนเออเออขวาทางนั้นแหละคนนั้นทาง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 นั้นโอ้โหตรงนั้นมันมีแสงสว่างเหมือนมันจะมีบ้านอะไรซ่อนอยู่นะลองเข้าไปดูในบ้านกันเร็ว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 เนี่ยเห็นปะประตูเปิดแล้วมันหายไปเลยอ่ะมันเหมือนแบบเป็นประตูเก่าแก่นะทุกคนเปิดแล้วไม่สามารถปิดได้แอบตรงนี้แล้วกันหวังว่ามันจะไม่เห็น ใช่แล้วครับ ตั้งแต่ผมเล่นมาผมติดอยู่ในป่าประมาณเก้าวันเก้าคืนแล้ว ผมหาทางออกไม่ได้ น้ำก็ไม่มี แล้วผมก็เดินมาเจอกับบ่อน้ำแล้วบ่อน้ำก็แบบว่าลึกมากๆเลย ผมจะทำยังไงดีอะจะกินน้ำดื่มยังไง หรือผมจะต้องกระโดดลงไปแล้วลอยตัวในน้ำบางทีพวกผีมันอาจจะ ว่ายน้ำไม่เป็นก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผีมันว่ายน้ำแล้วมันตกลงไปแล้วมันไปกินผมในบ่อน้ำอ่ะคุณผู้ชมคิดว่าผมควรทำยังไงดีโอ้ยมืดแล้วด้วย เอาไงดีเอาไงดีชีวิตของผมจะรอดหรือเปล่า ลองยืนตรงนี้นิ่งๆดูดิว่าผีมันจะจับเราได้ไหมทุกคนคิดว่ามันจะรู้ไหมว่าเราอยู่ตรงนี้ การหายใจ ไอตัวนี้แหละมันทำให้เรา เจอกับผี
เจอตัวแล้ว
อยากเล่นเกม miniworldcreata ดาวน์โหลดเล่นได้ที่ คิว อาร์ Code มุมขวานี้เลยนะ เข้าไปติดตาม YouTube ได้ที่นี่เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามข่าวสาร miniworldcreata ที่ Facebook miniworldcreata Thailand นะ จริงด้วย miniworldcreata มี TikTok ด้วยนะ ช่องทางนี้เลยจ้า แล้วเจอกันใหม่นะ